ไม่มีกล้องเดี๋ยว สวัสดีครับ อ้าวช็อตนี้เป็นช็อตที่4ช็อตที่4เป็นช็อตที่ขึ้นกระดานเรือแล้ว นะ ขึ้นกระดานหมดแล้วเต็มแล้ว11แผ่น นะ9 วา11แผ่นนี้ ก็เป็นนั้นว่า ครบนะครบ ไอ้ขอโทษ เรือดำนี้11 วา เป็นเรืออวนดำ ครับ นะตกเรือไม้เนี่ย13แผ่นเพราะว่า คุยกันติดพันเรื่องเรือ9 วา18 เมตร ลำนี้ตก11 วานะ ขึ้นกระดานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้วิธีการก่อนอื่นเนี่ยพอเราขึ้นกระดานเสร็จเรียบร้อยนะ ก็เอากาวมาลงก่อน กาว ลาเท็กซ์ ผสมขี้เลื่อยบางๆ อัดตามแนว เพื่อเวลาเราจะไปทำ เพื่อเราเวลาจะไปทำ สีเสืออะไรข้างนอกเนี่ยมันง่ายนะครับ อันนี้ติดใส่กรงใส่กาวไว้หมดแข็ง พอติดแล้วแข็งแรงมากนะครับ พอติดแล้วปั๊บ เราก็จะมาทำวิธีการแหละ เหลาเรือก่อน การเหลาเรือ เหลาอย่างนี้มองเห็นไหมแบบนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าหลามโดด แต่จริงๆแล้วหลามโดดเนี่ยมัน ความจริงแล้วฉลามโดดเนี่ยทรงฉลามโดดเนี่ย เขาใช้ทำกับเรือ ท้ายเมเฉพาะ นะ ทำกับท้ายเมเรือท้ายเมโดยเฉพาะแล้วมันจะสวยพลิ้วไปเลยแต่ถ้าเรามาทำกับ เรือท้ายไต้หวัน ท้ายตัด มันก็จะ ดุ้งดุ้ง ด้านๆอะไรประเภทนี้นะประเภทดุ้งดุ้งด้านๆเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำเป็นไอเรือ รูปทรงฉลามโดดเนี่ย มันก็ แปลกๆอยู่แต่ก็ทำได้อะเดี๋ยวดูเดี๋ยวทรงดูวงทรง มันจะให้มันคือมันบางลำเนี่ยอ่อนมาก อ่อนจนกระทั่ง ตัวนี้ติดบินอะไร อ่อนมาก อ่อนอย่างเงี้ย อ่อนเงี้ย อ่อนจน เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรือ ทรงทำ หลามโดดมันเป็นเรือทรงกากะเพราไปฉิบ เรือทรงกากะเพราไป คืออันนี้มันอ่อนมากอย่างเงี้ยอ่อนแล้วก็ขยับมาอย่างเงี้ยขนาดเนี้ยมันอ่อนยังเกินไปอ่ะนะมันจะเป็นการเป็นเรือการ์ตูนมาฉิบเรือการ์ตูนของเรือเดวอนดิสนีย์ไปนะ <laughs> จะไปเรือร้อนนิดๆไปจริงๆแล้วก็คือหลักการของเขาก็คือก็อ่อนขนาดนี้สวย จริงๆแล้วเราอ่อนจริงๆถ้าเป็นเรือจริงตรงนี้เกือบเม็ดนะเกือบเม็ดขนาด70-80 เซนนะอ่อนลงมาเนี่ย60 เซนมาถึง70 เซนประมาณนั้นน่ะแล้วความอ่อนความยาวของเรือแล้วก็ช่วงอ่อนตรงเนี้ย50-60 เซนแหละนะไม่ใช่น้อยๆ เวลาทำแล้วว่าเอาเดดูตรงนี้ช่วงตรงนี้ออกมาจะดูนะอย่างเงี้ย ออกมาจนเราจะดูว่าหัวเรือพวกนี้ค่อยๆยกขึ้น ก่อนแล้วก็ไปลาดลงตรงโหนก ตรงไอ้ ต้นแบบของกง ทางน้ำนะหัว แล้วก็ไล่ลงไป มันจะเหมือนอย่างเงี้ยนะ เนี้ยมองภาพออกนะ มาอย่างเงี้ยออกมาอ่อนช้อยอย่างเงี้ยออกมาครับ นี่ครับ อย่างนี้เรือนี่ไต้หวันแต่จริงๆแล้วลำนี้อ้วนมาก อ้วนมาก อ้วนเป็นกลายเป็นเรือเหล็กไปใช่ไหมเป็นเหมือนเรือเหล็กไปเฉียบแต่ความจริงไม้น่ะมันจะดัดเขาขนาดเนี้ย มันก็ดัดได้แต่ว่ามันเรียกว่าฝืนธรรมชาติมากไป ฝืนธรรมชาติมากไป เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งตอนนี้ที่ทำเนี่ยก็คือโอเคละ รูปทรงนี้นะเนี่ย ก็ คือเป็นแนวทาง อาจารย์จวบแนะเป็นแนวทางที่เราจะท่านจะทำแต่ท่านบอกว่า บางท่านบอกว่าไม่ชอบ ทรงนี้ไม่ชอบ จะเปลี่ยนแปลงออกไปอะไรอันนี้เรื่องของท่านแล้วไม่มีปัญหานะก็อยู่ในแนวทางที่ผมบอกมาอย่างนี้ แต่ลำนี้ ถ้า ท้ายจริงๆน่ะ ท้ายจริงๆท้ายเรือจริงๆน่ะ เกือบจะเป็นท้ายกระเทย เกือบจะเป็นท้ายกระเทย เรือไต้หวันเนี่ยเรือท้ายไต้หวันมันมีไต้หวันแท้ๆก็คือ1 เมตรนะความสูงถึงแท้ๆ1 เมตรหรือ1 เมตร หรือ95 เซนอย่างต่ำ นะอย่าง ช่วงท้ายเนี่ย นะ แต่ถ้าอยู่ใน60-70 เซนนี่เป็นท้ายกระเทยไปละเป็นท้ายกระเทยนะฮะ เป็นท้ายกระเทยไป อันนี้ก็ถือว่าอาจารย์ถือว่าตรงนี้ก็เอาละ ก็ไม่ขนาดไม่ perfect อะไรเท่าไหร่แต่ว่าเพียงแต่ว่ารูปทรงตรงนี้ก็อยู่นะสากลที่ คำว่าสากลก็คือหมายว่ามันที่เขาทำกันทั่วๆไป เช่นว่า อ่าวนู้นอ่าวนี้ ช่างทั้งหลายมันทั้งหมดละ7-8 อ่าวเนี่ยมันมากก็ แต่ละคนก็สร้างไปตามภูมิปัญญาของตัวเองนะแต่จริงๆแล้ว เรือทั้งหมด8อ่าวเนี่ย 8อ่าวเนี่ยจริงๆแล้วก็คือ เดี๋ยวนี้จะเป็นรูปทรงอย่างนี้เสียหมดนะ รูปทรงนี้ทั้งหมดหลามโดด แต่จริงๆแล้วเรือถ้าเรือเรื่องสันประวานเนี่ย มันเป็นเรือที่สมัยเก่ากำลังฮิตที่ฮิตมากสมัยก่อนโน่นนะฮิตมากเรือสันประวานที่อาจารย์เล่าเมื่อวานซืนเนี่ย เอาช็อตนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะ ขึ้นเสร็จก็ เหลา วิธีการเหลาเรือเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากก็เหลาแบบ เราตาลาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังจากเส้นเนี้ย มาถ่ายจากข้างนู้นเหมือนกับถ่าย เสร็จเรียบร้อยก็ กรีดไปตามนี้นะ แล้วแต่ท่านจะทำอะไรจะเอามีลูกหมูขัดหรือว่าจะเอา อะไรก็ได้เท่าที่มี ถนัดมือแต่อาจารย์ถนัดมือเรื่องลูกหมู มีลูกหมู เราจะขีดก่อนก็ได้แล้วขีดเอาไว้ ขีดแล้วถ้าทรงนี้ชอบแล้วก็ขีดเลย นะขีด ไว้เลยเนี่ย ขีดไว้เลย ครับ ขีดไปเลยปั๊บ นี่แสดงว่า เอาจะนั่นแล้ว ครับ นี่วิธีการ ปัดเลย ลูกหนูแล้วปัดชิงไป คร่าวๆแสดงว่าตรงนี้ได้แล้ว จุดตรงนี้ได้แล้ว นะฮะ คร่าวๆเอา ในช่วงนี้เราคือจะขึ้นกาบอ่อนและกาบอ่อน กาบหนา ซึ่งเราจะขึ้นกาบหนาขึ้นมาเนี่ย กาบหนาเนี่ยมันก็คือ ไม่ต้องถึง12นิ้วหรอก12นิ้วเนี่ย12นิ้วคือความใหญ่ของมันอ่ะ12นิ้วก็คือตั้งแต่เรือ12 12 13วาขึ้นไป12 13วา12นิ้วแต่จริงๆแล้วแค่นี้แค่10นิ้วก็เหลือกินละนะ10นิ้วก็25เมตร25เซนนะ เนี่ย25เซน25เซนนี่ก็โอ้โหใหญ่แล้ว ใหญ่โตมโหฬารแล้ว ความใหญ่ของมันก็คือ25เซน กว้างก็10เซน10เซน ทับใน ทับ นอกอีก 1 นิ้วครึ่ง อีก8เซน ก็อยู่ประมาณ 10% น่ะ10 10 10 15เซน เกือบ6นิ้วอ่ะนะเกือบ6นิ้วที่ออกมา ทีนี้ เวลาเราทำตรงนี้ปุ๊บ มันก็ไล่ตามหมดทีนี้ กงสั้น เด็กกงอาจจะสั้นไปก็ต่อเอา กงเราก็ต่อเอาขึ้นไปนะต่อต่อต่อขึ้นไป ก็ ใช้ลักษณะที่ว่า ต่อขึ้นไปสัก7-8 ตัวให้มันนั่นแล้วก็ขึ้นท้าย ทำกาบหนาให้เรียบร้อยก่อนกาบหนา กาบหนาเนี่ยวิ่งไป คือ ไอ้ตัวเนี้ยอาจารย์เคยคุยในคลิปหลายๆคลิปว่า คำว่าราโท กับกาบหนา มันคือตัวเดียวกันนะ มันคือตัวเดียวกัน สมมติว่า ไม้ชิ้นเนี้ย หนา4 นิ้วกว้าง8 นิ้วนะ แบบนี้ ถ้าหนา4 นิ้วพอวางเป๊ะไปงี้ มันจะกลายเป็นลาโท จะเป็นลาโท แต่ถ้าเราพลิกกลับมาปุ๊บวางท่านี้ มันก็จะเป็นกาบหนา ทั้งตัวเดียวกันพลิกกลับกับพลิกไข่เนี่ยครับ นี่เรื่อง ของศาสตร์ของเรือ ของสร้างเรือนะครับ อันนี้นะเดี๋ยวขึ้นกาบหนาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายให้ดูทีหนึ่ง วิธีนี้ขึ้น ดาดฟ้าเรือเนี่ยมันไม่ใช่ว่า มันจะเหมือนกันหมดนะ ถ้ากาเรือลาก ความลึก ก็จะไปแบบหนึ่ง อวนดำก็ไปอย่างหนึ่ง อวนติดก็ไปอย่างหนึ่งนะฮะมันมีหลายอย่างนะไอ้เรื่องไอ้ตรงที่ยังให้ถูกยังลงไปเนี่ยเพราะหลักการที่เขาทำแบบนั้นก็คือมันเกี่ยวกับเรื่อง สะดวกในการใช้งานนะเรืออวนติดอวนดำอวนลอยอะไรเงี้ยไอ้ไม่ใช่อวนลอยอวนลอยเป็นเรือเล็ก แต่ที่เราลากตรงการความลึก ลึกเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะมันมีการที่เทปลาอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็เป็นการค้น เลือกปลาอันนี้พูดตามหลักของอาจารย์ประจวบ เดินทะเลมานี่นิ้วโนขาดไปแล้วเนี่ยจากเรือพวกนี้นะเพราะฉะนั้น ก็คุยตามแต่ที่นี่มันจากมานานแล้วจากมา 10-20 ปี ไม่ใช่20กับ20 30 ปีแล้วมั้งไม่เคยลงเรือไปเลยไม่รู้ว่า เรือลากจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนนะอันอย่างนี้ก็ ค้นฟ้าเองบ้างนะแต่เท่าที่ผมศึกษามาตอนสมัยก่อนเนี่ยมันดาดฟ้าก็อยู่ประมาณ50-60 เซนนะดาดฟ้าลึกข้างใน50-60 เซนแต่เดี๋ยวนี้จะเท่าไหร่มันไม่รู้นะเอา ก็ไม่ใช่50-60กันนะ80 เซนนะครับ80 เซนเพราะข้างนอกมันก็ร้อยฝ่าเซนแล้วเม็ดแล้วข้างนอกเลยนะ ตอนนี้ก็ ช็อตนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ หวัดดี